ขายทาวน์เฮ้าส์หมู่บ้านพาราไดซ์วิลล์ ซอยประเสริฐมนูกิจ 29 ถนนประเสริฐมนูกิจ เขตลาดพร้าว กรุงเทพ เพียง 3.3 ล้านบาทค่ะ เป็นทาวน์เฮ้าส์หลังริมเนื้อที่ 36.40 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร 3 ชั้น 4 นอน 3 น้ำ บ้านเล่นระดับ ตกแต่งสไตล์ลอฟท์ค่ะ เพดานสูง 4-5 เมตร ต่อเติมครัว หลังคาจอดรถทรงโดม จอดรถในบ้านได้ 2 คัน บรรยากาศร่มรื่น สงบ การเดินทางสะดวก สถานที่ใกล้เคียง นวมินทร์ซิตี้อเวนิว โรงเรียนสตรีวิทยา 2 เดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์ ตลาดนัดหัวมุม โรงเรียนเลิศหล้า โรงพยาบาลนวเวช โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ การเดินทาง ถนนรามอินทรา ถนนเกษตรนวมินทร์ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนประเสริฐมนูกิจ ถนนลาดพร้าว ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลสถานีโรงเรียนสตรีวิทยา 2 หากสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์ที่ลูกศรชี้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ